พันธสัญญาทางจิตวิญญาณ มันแปลกมากๆที่ข้อความจากต่างมิติทุกๆท่านที่สื่อสารมาถึงมนุษย์ที่เป็นผู้รับสารทุกคนบนโลกในช่วงเวลานี้ ซึ่งก็คือในยุคพลังงานใหม่นี้ จะตรงกันหมดทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไม่มีผิดเพี้ยนกันเลยแม้แต่น้อย ในเรื่องที่เกี่ยวกับ Soul Contract นี้ และมิหนำซ้ำหนังสือที่ผมอ่านมาแล้ว สาม เล่มนี้ ก็ยังมาช่วยเน้นย้ำความตรงกันทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อีกครั้งหนึ่งด้วย ทั้งๆที่ข้อมูลที่นำมาเขียนในหนังสือชุดนี้ ได้มาจากการสะกดจิตบำบัดแบบระลึกชาติของเธอ ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี ซึ่งก็หมายถึงข้อมูลพวกนี้มาจากผู้ที่ถูกสะกดจิตจำนวนหลายพันคนทั่วโลกนั่นเอง นี่แหละที่ผมบอกว่ามันน่าแปลกล่ะครับ เพราะว่าข้อมูลมันมาตรงกันได้ยังไง ถ้ามันไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลย แม้ว่าบางส่วนของมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ศาสนาสอนเอาไว้ก็ตาม Soul Contract หรือพันธสัญญาทางจิตวิญญาณ ก็คือแผนการที่จิตวิญญาณของเราแต่ละคนได้ทำเอาไว้ ตั้งแต่ก่อนการเกิดลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ ว่าจะลงมาเกิดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้าง ซึ่งรายละเอียดของพันธสัญญาที่ว่านี้ ก็จะรวมถึงว่าจะมาเกิดเป็นลูกใคร แต่งงานกับใคร มีลูกมีหลานเป็นใครบ้าง และจะมาทำอาชีพอะไร และจะมาทำภารกิจอะไรบนโลกใบนี้บ้าง และก็จะตายเมื่อไหร่ และด้วยวิธีการไหนด้วย และเจ้าพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่ว่านี้ พวกเราทุกคนที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้ ก็จะมีกันทุกคนเลยนะครับ ไม่ยกเว้นใครเลย และในขั้นตอนการวางแผนเพื่อทำพันธสัญญาที่ว่านี้นั้น จิตวิญญาณของเราก็ได้มีการปรึกษาหารือและตกลงรวมกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนมาก่อนแล้วด้วย ซึ่งก็ได้แก่ผู้ที่จะมาเป็นพ่อแม่ พี่น้อง คู่สมรส และลูกหลานของเราด้วย ซึ่งทุกๆคนได้มีส่วนร่วมร่างพันธสัญญานี้ร่วมกันมาก่อนแล้ว ณ ฟากฝั่งโน้นของม่านพราง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตหลากมิติ ดังนั้นเราจึงมีตัวตนของเราที่อยู่ในหลากหลายมิติในขณะเดียวกันนั่นเอง ดังนั้น ณ โลกของจิตวิญญาณซึ่งเป็นมิติทางพลังงานที่อยู่เหนือช่องว่างและกาลเวลานั้น ตอนนี้และในขณะนี้เลย จิตวิญญาณของเราก็ยังคงอยู่ที่นั่นอยู่ แม้ว่าในขณะเดียวกันนี้ จิตวิญญาณของเราก็เชื่อมต่ออยู่กันกับกายเนื้อของเราในขณะเดียวกันนี้ด้วย ประเด็นที่ผมอยากหยิบเอามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ จิตวิญญาณของเราจะให้ความสำคัญกับพันธสัญญาทางจิตวิญญาณนี้มากๆ ดังนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะให้การเกิดมาในภพชาตินี้ของเราไม่เสียเวลาเปล่า ดังนั้นทันทีที่ถึงเวลาแล้ว ถ้าเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์โลกนี้ของเรายังมัวหลงระเริง หรือมัวเมา หรือยึดติดกับสิ่งของทางโลกอยู่ จนไม่อาจขยับตัวเองออกมาทำภารกิจที่ได้วางแผนเอาไว้แล้วแล้วก็ เขาก็จะมีวิธีการจัดการของเขาหลายวิธีการ ซึ่งในหนังสือของโดเรสที่ผมอ่านเจอนี้ เขายกตัวอย่างมาให้หลายวิธีการนะ เช่น หนึ่ง ส่งสัญญาณต่างๆมาบอกเราผ่านทางสัญชาตญาณอย่างรู้ของเราเอง ดังนั้นถ้าเราเปิดใจรับฟัง และถ้าเรามีความสั่นสะเทือนที่สูงมากพอที่จะรับสัญญาณพวกนั้นได้แล้วก็ เราก็จะทำตามหรือคล้อยตามอย่างง่ายดาย สอง ส่งสัญญาณมาให้ผ่านทางปรากฏการณ์ความบังเอิญที่เหลือเชื่อ หรือที่เรียกว่า Synchronicity ซึ่งก็จะออกแนวบังเอิญได้ไปเจอคนโน้นคนนี้ หรือได้ไปในที่โน้นที่นี่ แล้วได้ทำภารกิจอะไรบางอย่างอะไรแบบนั้น สาม ส่งสัญญาณเตือนมาให้ทราบผ่านทางความเจ็บป่วยของร่างกายเนื้อ ซึ่งจริงอยู่เรื่องการเจ็บป่วยมันมีสาเหตุมาจากกรรมก็ได้ มาจากการขาดสมดุลอย่างแรงของกาย จิตใจ อารมณ์ของเราอย่างรุนแรงก็ได้ด้วย แต่มันก็มาจากการสะกิดหรือการกระทุ้งจากจิตวิญญาณของเราเองก็ได้ด้วย ซึ่งวิธีการนี้เขาจะใช้ก็ต่อเมื่อข้อหนึ่งและข้อสองที่กล่าวมาแล้วนั้นใช้ไม่ได้ผลแล้ว ดังนั้นเลยต้องใช้ไม้เรียวกันแล้วอะไรแบบนั้น กรณีนี้ส่วนมากมักจะเกิดจากการที่จิตวิญญาณของเราอยากให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่ดีไม่งาม หรือไม่ถูกต้องต่อตัวเอง และหรือต่อผู้อื่น สี่ ใช้ไม้โหดเลย เพื่อพยายามเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราให้หันมาถูกทาง เพื่อที่จะได้ทำภารกิจสักที เช่น ถ้าเราเป็นคนที่ลงมาเกิดแล้วไม่ยอมทำภารกิจของตัวเองที่ตั้งใจลงมาทำสักที เพราะกำลังเพลิดเพลินกับกามคุณทางโลกอยู่ หรือว่าเรามัวแต่ลุ่มหลงไหลในการบำรุงบำเรอความสุขทางโลกให้ตัวเองอยู่ จนอาการหนักมากๆแล้ว เขาก็อาจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีทางโลกออกไปจากเราเลย เพื่อให้เรากลับมาอยู่ในจุดที่ต้องเริ่มต้นใหม่ เพราะถ้าเราไม่มีอะไรจะให้เราลุ่มหลงหรือยึดติดแล้วล่ะก็ เราก็จะได้เริ่มต้นทำภารกิจได้สักทียังไงล่ะครับ ซึ่งวิธีการตัดที่ว่านี้ก็อาจจะผ่านทางการล้มละลาย หรือการเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ หรือการเกิดเหตุเพศภัยทางธรรมชาติ ที่ทำให้เราต้องสูญเสียทุกอย่างไปอะไรแบบนั้นเป็นต้น อีกกรณีหนึ่งที่โหดน่าดูเลยก็คือตัวอย่างของลูกค้าคนหนึ่งของเขาที่สมัยหนุ่มๆเคยถูกคนร้ายหลายคนรุมแทงจนเกือบตาย จนต้องคลานออกมาหาคนช่วยส่งโรงพยาบาลจึงรอดมาได้ คำอธิบายของจิตวิญญาณก็คือ คนกลุ่มนั้นน่ะเป็นเพื่อนๆของเขาเองตั้งแต่สมัยที่อยู่ในโลกของจิตวิญญาณ ที่อาสาลงมาช่วยเขาให้หันเหทิศทางชีวิตมาสู่เส้นทางแห่งภารกิจสักที เพราะเขาได้ใช้วิธีการอื่นๆในการสะกิดมาจนหมดทุกวิธีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล ก็เลยต้องขอให้เพื่อนๆมาช่วยจัดการให้แบบนี้แหละ ห้า สุดท้ายถ้าไม่ฟังกันเลยจริงๆ ก็จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ฟากฝั่งโน้นของม่านพราง ซึ่งก็หมายถึงว่าถ้าดูๆแล้วภพชาติที่ลงมาเกิดอยู่นี้คงเสียเวลาเปล่าแน่ๆเลย เพราะว่าเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์ของเรานี้มันไม่มีวี่แววที่จะหันมาทำภารกิจเลย หรือสถานการณ์ หรือเงื่อนไขในชีวิตที่เกิดขึ้นจริงของร่างมนุษย์นี้ บีบบังคับให้เราไม่สามารถจะทำภารกิจได้จริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่นอกเหนือความคาดหมายของจิตวิญญาณทุกๆดวงที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นจิตวิญญาณก็เกรงว่าคงเสียภพชาติไปเปล่าๆแน่เลย ก็เลยต้องพากลับไปก่อนระยะเวลาที่เคยกำหนดไว้ ซึ่งก็คือจะมีเหตุให้เราตายจากโลกนี้ไปก่อนเวลาอันสมควรนั่นเอง แล้วก็ค่อยกลับมาเกิดใหม่ เพื่อทำเริ่มต้นภารกิจใหม่อีกครั้งหนึ่ง Free Will คือทางเลือกเสรี ดาวเคราะห์โลกของเราเป็นดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรี ที่ทุกคนมีเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้ จักรวาลจะไม่ตัดสินชี้ถูกผิดเรา แต่ว่าเพราะว่าดาวเคราะห์โลกของเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้แห่งหนึ่งในจักรวาลแห่งนี้ ดังนั้นมันจึงมีกฎและระเบียบของมันอยู่หลายอย่าง เช่น อยู่ภายใต้การลืมเลือนว่าตัวเองเป็นใคร และลงมาเกิดที่นี่ทำไม เพราะว่านี่คือการสอบ ดังนั้นมันจึงต้องลืม อยู่ภายใต้กาลเวลาแบบเป็นเส้นตรงที่จะมีอดีต ปัจจุบัน อนาคต ทั้งๆที่ในระดับจักรวาลแล้ว กาลเวลาไม่มีอยู่จริง เพราะมันเป็นเพียงโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งในมิติที่สาม สี่ ของเราเท่านั้นเอง อยู่ภายใต้ความเป็นทวิภาวะหรือความเป็นขั้ว คือมีดีมีชั่ว มีสูงมีต่ำ มีทุกข์มีสุข ทุกอย่างจะคู่กันเป็นคู่คู่ไปอะไรแบบนั้น อยู่ภายใต้กฎแห่งการกระทำหรือกฎแห่งกรรม ซึ่งก็หมายถึงอยากจะทำอะไรก็ทำได้เต็มที่เลยนะลูกๆ แต่ว่าผลของการกระทำนั้น ลูกก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะจ๊ะ อะไรแบบนั้นครับ ดังนั้นนี่แหละจึงเป็นสาเหตุให้พวกเราส่วนใหญ่บนโลกต้องวนเวียนกันกลับมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากันอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าเราไปทำผิดกติกากับคนอื่นๆไว้เยอะแยะนั่นเอง เลยต้องกลับมาแก้กันอยู่เนี่ยแหละ จนกว่าจะหมดหนี้กรรมต่อกัน แต่ว่าการเกิดหนี้กรรมที่ว่านี้ก็จะแตกต่างไปจากในศาสนาสอนอยู่บ้างนะครับ เพราะถ้าในแง่ศาสนาสอนนั้น อะไรๆก็เป็นกรรมไปหมดไหมล่ะครับ แต่ในข้อความจากต่างมิติพวกนี้จะไม่ใช่แนวนั้น และการชดใช้กรรมมันก็ไม่ใช่ในแบบที่ศาสนาสอนอีกซะด้วยนะครับ แม้ว่าจะมีบางส่วนที่ตรงกันอยู่บ้างก็ตาม ความขัดแย้งและสอดคล้องระหว่าง Soul Contract กับ Free Will หนึ่ง เราจะบอกว่าพรหมลิขิตมีจริงก็ใช่ จะบอกว่าไม่มีจริงก็ใช่ เพราะว่า Soul Contract เป็นเพียงแผนการคร่าวๆที่ร่างเอาไว้เท่านั้นเอง ส่วนการจะทำจริงหรือไม่อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับการเลือกทางเสรีของมนุษย์เอง แต่มนุษย์โลกก็เป็นผู้สร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองขึ้นมาจริงๆ เพราะเราเนรมิตด้วยความคิดและอารมณ์ของเรา และเราดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาด้วย ไวบเรชัน ของเราเอง สอง ถ้าจะบอกว่ามนุษย์โลกมี free will ก็ถูก แต่ถ้าจะบอกว่าไม่มี free will ก็ถูกอีก แต่ถ้ามนุษย์มี free will จริงๆ แล้วทำไมจิตวิญญาณต้องคอยจัดการ หรือเรียกว่าบังคับเลยก็ได้ ให้เราทำความตามประสงค์ของเขาด้วยล่ะ คำตอบก็คือ เพราะว่าเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์นี้ของเราเป็นภาค หรือเป็นส่วนตนรวมทั้งหมดของเราที่เป็นภาคพลังงานที่อยู่ในหลากหลายมิติ เหนือช่องว่างและกาลเวลา ดังนั้นสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับเราจึงเกิดขึ้นกับพวกนี้ด้วย ดังนั้นเมื่อใดที่เราทำตัวเป็นเชื้อโรคหรือเป็นมะเร็งมาทำร้ายตัวเองแล้วก็ จิตวิญญาณของเราซึ่งเป็นเหมือนร่างกายทั้งร่างของเรา ก็ต้องคอยจัดการและดูแลสุขภาพให้กับส่วนรวมเป็นธรรมดา อาจจะโดยการชำระล้างเราอะไรแบบนั้นเป็นต้น หรือยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆอีกอย่างก็คือ มันจะคล้ายๆการออกกำลังกาย หรือฝึกโยคะนี่แหละครับ ที่เราต้องการทำท่านั่งฉีกขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาให้ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องฝึกให้เรากล้ามเนื้อขาและสะโพกหลายส่วนยืดหยุ่นจนถึงจุดนั้นให้ได้ ดังนั้นขาและสะโพกของเราก็เลยจะต้องเจ็บตัวหน่อยเป็นธรรมดา เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมทั้งร่าง เพราะว่าถ้าจะมายืดเอาตามฟรีวิวของขา ซึ่งไม่อยากยืดอยู่แล้วนี่ก็บรรลุเป้าหมายอะไรเลยล่ะครับ สาม จริงอยู่ ฟังดูแล้วเหมือนจิตวิญญาณของเรานี้ช่างโหดเหี้ยมและไร้ความเมตตาสิ้นดีเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าจิตวิญญาณของเราก็คือผู้ที่ส่งพลังชีวิตมาหล่อเลี้ยงกายเนื้อของเราไว้ และถ้าไม่มีเขาเราก็ตายสถานเดียวไม่มีข้อยกเว้นเลย และดังนั้นจิตวิญญาณของเราจึงรักและทนุถนอมเรามาก และเขาก็ทำทุกวิถีทางที่จะปกป้องเราให้ปลอดภัยที่สุด เพื่อที่จะได้ทำภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยมต่อไป และอีกอย่างหนึ่งเรื่องการลงมาเกิด และการตายจากไปจากร่างมนุษย์ในมิติที่สามนี้ ในมุมมองของจิตวิญญาณที่อยู่เหนือช่องว่างและกาลเวลาแล้ว ไม่มีอะไรที่ซีเรียสเลย เพราะว่าการตายก็แค่การเปลี่ยนวาระ หรือแค่การถอดเสื้อตัวหนึ่งออก เพื่อเตรียมตัวจะไปได้ใส่เสื้อใหม่เท่านั้นเอง เพราะคนที่ใส่ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ อะไรแบบนั้นนะครับ สี่ อีกอย่างในมุมมองของจักรวาลแล้วไม่มีสิ่งไหนที่เรียกว่าดีหรือชั่วเลย เพราะว่ามันคือสิ่งเดียวกันที่อยู่คนละขั้วของความเป็นทวิภาวะนั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อให้เราเป็นคนดีสักแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเรายังไม่สนใจจะทำภารกิจของตัวเองสักทีแล้วก็ มัวแต่นั่งแช่นอนแช่อยู่ในคอมฟอร์ตโซนอยู่แล้วก็ เรามีสิทธิ์ที่จะโดนจิตวิญญาณของตัวเองจัดหนักให้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วภารกิจของเราคืออะไร ในยุคพลังงานใหม่นี้ เพราะความที่โลกกำลังจะเปลี่ยนมิติของตัวเองจากมิติที่สามไปสู่มิติที่ห้าอยู่ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจากจักรวาลด้วย ดังนั้นจักรวาลเลยส่งอาสาสมัครลงมาเกิดมากมายในยุคสมัยนี้ ซึ่งเท่าที่ไคออนเคยบอกเอาไว้เมื่อปีคศสองพันสิบ ก็คือราวๆ สามร้อยห้าสิบ ล้านคน หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรโลกทั้งหมด ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มาจากดวงดาว และมิติที่มีวิวัฒนาการสูงๆแล้วทั้งนั้น ดังนั้น ภารกิจหลักของพวกเขาส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเกี่ยวข้องกับการช่วยยกระดับพลังงานของโลกขึ้นทั้งสิ้นเลย โดยผ่านทางการยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้น และโดยการช่วยกระตุ้นหรือปลุกให้คนอื่นๆตื่นขึ้นมาด้วย อย่างที่ผมกำลังทำอยู่นี่ และโดยการดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสั่นสะเทือนของกาย ใจ ความคิดที่สูงๆด้วย และก็ด้วยวิธีการอื่นๆอีกมากมาย แต่ผมยังไม่อยากสาธยายในที่นี้นะครับ เพราะบทความมันยาวมาก แต่เอาง่ายๆก็คือในแต่ละวันให้เราหัดหยุดนิ่ง และอยู่ในความสงบบ้าง แล้วฟังเสียงจากข้างในตัวเอง จากนั้นก็ให้ลองคล้อยตามไปว่ามันมีแรงบันดาลใจให้เราทำอะไรบ้าง จากนั้นก็ให้ลงมือทำเลย ซึ่งภารกิจของเราส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เรารักและชอบทำหรือถนัดอยู่แล้วนั่นแหละครับ ที่ทั้งได้ประโยชน์ต่อตัวเอง และประโยชน์ต่อโลกด้วย และเราเองก็อาจจะหาเลี้ยงชีพได้ด้วย และมีความสุขที่ได้ทำด้วย อะไรแบบนั้น มันจะไม่ใช่อะไรที่เราต้องมาฝึกฝืนทำเลย เพราะมันจะออกมาจากข้างในของเราเอง ให้ฝึกใช้ใจนำทางแทนสมองนะครับ และให้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า การยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงนั้น คืองานที่สำคัญและเร่งด่วนเป็นอันดับต้นๆของชีวิต แล้วให้มุ่งมั่นตามนั้นจริงๆ แล้วทุกๆอย่างก็จะตามมาเองครับ ทั้งหมดนี้แน่นอนว่ามันมีประเด็นที่ขัดแย้งในความคิดของเราอยู่มากมาย ซึ่งก็รวมทั้งตัวผมด้วย แม้ว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าผมเข้าใจแล้วก็ตาม ดังนั้นก็อย่าคิดมากนะครับ ให้อ่านผ่านๆไปซะก่อน แล้วค่อยไปขบคิดพิจารณากันดูอีกที อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าผิดหรือถูกซะก่อนนะครับ เล่าสู่กันฟังครับ จากคุณชยุทธนวรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นแอดมินของเพจข้อความจากต่างมิตินะคะ ก็ขอให้ใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการตัดสินข้อความในคลิปนี้นะคะ พี่ฝนเป็นผู้อ่าน พี่ฝนก็เห็นด้วยในหลายๆข้อความ แต่ทั้งหลายทั้งปวง แต่ละท่านที่เป็นครูรุย่อมมีความคิดและก็ประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงที่พี่ฝนอ่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ